สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 12 นาฬิกานะคะ ของวันอาทิตย์เป็นบอไอ
แม่นค่ะ
เอา
12 นาฬิกาอยู่ไส
โอ้นั่นนั่นนั่นบ่ายสองบ่ายสองกำลังสิว่าบ่ายสองเออ
14 อีห่า
วันนี้เฮาสิพากันไปเลาะค่ะพี่น้อง ไปเลาะเลาะแบบใดแบบตีตื่นขึ้นมากันเลยนั่น ได้รับโทรศัพท์ที่แรกเน็ตปิด ที่แรกเน็ตมันปิดเองแหม อันคุณแม่ก็เลยว่าอั่นเป็นตาได้มาหาแม่บ่พะนะว่ามื้อวานข้อยก็ท่าเด้ข้อยก็ด้วยความแบบว่าที่บ่โทรไปบ่แม่นหยังเด้แม่ข้อยเกรงใจแม่ยายแจกว่าเราเที่ยวมาหาดูหลายแล้วมันบ่แม่นงานเราน่ะแหมมันบ่แม่นของเรา
เออ
อันนี้มื้อนี้สิไปแต่งตัวให้แม่เพ็ญนะคะ
ช่างส่วนตัวมาแล้วค่ะวันนี้นะคะ
เออช่างส่วนตัวมาแล้ว เมื่อคืนนี้ช่างเปี่ยนะคะ ก็เลยจำใจต้องแบบ
เออ
ทรงผมแม่ก็เลยไปตัดงับ
ทำใจเลยค่ะเออ เวลากันมันเป็นบ่เป็นทางมัดยุ่มรถดอกเมียนี่จังได๋บ่แล้วอันสีสเปรย์ใส่จะมาหัวง่วงมันก็ยังแม่มันเป็นก้อนมันหวีบ่ไปพะนะเอาแล้วนึกว่าใช่อีเค้กแม่สะดอก
สเปรย์ดำฉันน่ะไหมสเปรย์ดำมันฉันไหม
เออ
ของเสียงอีสานใส่นะฉัน
อันนั้น ชาวบ้านขอปันบ่
เออ
ชาวบ้านขอมันแข็งแข็งเด้อ
แข็งนั่นแหละจีจะมาเบิดวันนี้เสื้อ
บ่ใส่ บ่ใส่ใดกับแข็งชาวบ้านขอ
แมน
นั่นละบัดนี้มันเป็นก้อนมันหวีบ่ไป
นี่มันถ้วยๆแล้วบ่ต้องใช้ได้
มื้อนี้ มื้อนี้อีแม่โชว์หยังมื้อนี้
มื้อนี้โชว์บุญแข่งเรือค่ะ
บุญแข่งเรือนะคะพี่น้อง
ลองวางเลยล่ะ
มันร้องว่าไหน จะได้ร้องเป็นเพลงบ่หรือว่าร้องช่วงไหน
เอา มันเป็นอันนั้นมันเป็นอันนั้นสมัยโบราณไหม ผมเมื่อไทยบอกกล่าวเทวดาว่าแม่นะ
ลำพื้น
ลำพื้นบ่เดินดงบ่แม่เขาเอิ้นว่าเดินดงบ่
ว่าแม่น
เออเต้ยลำพื้น
ประมาณนี้ล่ะ ลำพื้น
เออ
เอามาขึ้นมันจบบ่เลย
เอาลำเบิ่งกันนะ
ผมเฮือไทยบอกกล่าวเทวดาว่าแม่ย่านางเอ้ยอย่าได้มีคำหอนไปดีถอนเสียงเฮเจ้าอย่าตื่นเสียงกองคืนคืนกองอย่าทวงอายุดี มามือนี้โยมาผู้สลาอีกทั้งมาลาหอมบายสีสมาไหวให้เหือได้ไปไว้พายง่ายอย่าได้มีเหตุให้ขาดกองสิ่งใด มาเร็วได้
ว่ามีคันพักหายใจพร้อมติ
แล้วได้ตัดกระแสจนน้ำมันวนเวียนไหล
เพราะว่าจบแล้ว
เอ้ยจังสันตัวหลงเดี๋ยว
อืม
บ่แม่นมันดนตรีมันสิพักไว้น่ะนะแต่มันก็จังสิเติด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 ไปอีกก็
อ๋อ โอ้เราหยุดน้ำดนตรีเด้พี่น้องบ่แม่นร้องผิดเด้บ่แม่นจื่อบ่ได้
แม่นค่ะอ๋อ
เล่นช่วงดนตรีพร้อม
เมืองละตบมือบ่เข้าดนตรีพอดี
เอาเถอะเอาเถอะ
<laughs> ว่าแล้วได้ตัดฟ้ากระแสชนน้ำมันวนเวียนไหลตะลิงเงินงามนี่ดนตรีพร้อมเสียงกองเสียงระนาดยินเสียงพาดพาดน้ำดังก้องกอมแค้นแอแอนฟอนนอนปีโพเซลไพ่เป็นแถวละเต็มชลนานามงามประดับเอพากันป้อนเอ็นปานว่าแทนอยู่ฟ้าอินปั้นปอนลงเลาะเรียบทรง เรียบทรงนำฟังแม่นาที่เสียงของตีกองเงินเสพเสียงพงดา เอาเวลา
มันเป็นทางผัดเป็นทางถนัดเนาะ โอ้ยก็หาผู้นะหาผู้นั่นผู้ล่ำพื้นอยู่แล้วมันล่ำนั่นแหม
ว่าเนาะ ค่ะแล้วก็
จังซั่นแล้ว ตลกเมื่อคืนนี่นั่นเป็นตลกอันหัวม่วนหน่อยๆพี่น้องได้เบิ่งอยู่ข่อยหัวไม่เยตวงข่อยหัวหมอลำเพิ่นแหมโอ้ยห่ามึงเอ้ยก๊อปปี้ก็สิก๊อปปี้เขาทุกคนโพดผู้ใดไปก็สิก๊อปปี้ผู้นั้นนั่นแหมข่อยเราหัวขึ้นบักแฮงข่อยแฮงย่านข้างเฮียนเขาฮ้องด่าอยู่ว่าเอาไม่ห่านี่มาอีกแล้วข่อยว่า
เออ
เพิ่นแล้วทีนี้เพิ่นว่านั่นทาวานแหน่อยเพิ่นเดางับ
บ่เด้ฉันกันฉันเห็นหัวเข่าเล่าฉันเลยยานแล้วอันนี้ฉันเลยว่า กูสิเอาบ่น้อกูสิเอาบ่น้อแล้วบอกว่ามึงบอกท่าใดมากกูสิเฮ็ดท่านั้นล่ะพะนะ
มารีใครปวดว่าเข้าลูกบ่ได้ติบัด
อันนั้นก็ได้หัวแบบเล็กน้อยอยู่
นี่แต่หัว
อันนางไหแม่นางไห
นั่งไงนั่งไงซองไห้น่ะ
นางไหกับนางโอ่ง
ตอนแรกก็จะว่าไปดีดไหซื่อๆออกไปดีดไหแล้วก็เว้านั่นโน่นนี่
เนี่ย ไม่
อืม
หน่อยๆลักเข้าไป
ยายสิ
ออกไปยังเห็นปลาไหลยายชีจมเอาแย่เขาก็บอกว่าสั่นว่าออกไปเฮ็ดไทยซื่อ
หาเมื่อกูว่า อดีตตาไหพระเจ้าข้ากูยังกูจะมันตายมัน
เออ
ๆเขาบ่ได้
จากว่าอีหยังวะติ
ไปเล่นรักสาวนครสวรรค์
เจ้าบ่ต้องห่วงนักดนตรีพร้อมที่จะกลั่นแกล้งแล้วอยู่แล้วแต่ละหม่องคือเขาเจ้ากับเบิงคือกัน
เออ
เขาเจ้ากับเบิงว่าสมมติว่า EP นี้ JC มาเด้อสู่เฮาสิเฮ็ดอีหยังเฮาสิแกล้งอีหยังเราคือคันเห็นเราออกไปยามนี้เขาสิเล่นดนตรีขึ้นนี่ บ่มีทางแน่นอนว่าเราสิบ่ร้องเห็นพอตอนฉากที่ว่าไอ้บอยกับอันนั้นพี่นุชออกไปอันนั้นร้องเพลงคู่กันเพิ่นก็ยังขึ้นไปสิไปด่านั่นนักดนตรีนั่นนี่เขายังเล่นเพลงอันนั้นเขาเล่นเพลงหยังก็
เออเออเออ
กิ้วกิ้วกิ้ว
ที่ว่าเราเดาแหม
เอออัน
แต่
ร้อง
เออ <laughs> โบลักสีดำมันแหมที่ขึ้นไปด่าเขาเขามาเล่นดนตรีใส่พันหันมาแล้วก็เดา
เออ กับอันนึงมันยังองเจิงเจิงจึงเต็งจะเลยจะพอยังไงมาก
โอ้ยจากว่าอีหยังเนาะนี่แหละพี่น้องสะพองานเพิ่นหลายกูเห็นตลกจังเล่นดีๆสิกูยันมับก่อนหมู่อยู่เด้อ
เออ
ตายอยู่
เดี๋ยวนี้แห้งคิดเสร็จอยู่
พ่อตกหมอน
ว่า
พ่อ
มาสั่น
โอ
ตกหมอนงอกกับอะไร
ตกหมอน
้
เนี่ย
มีแต่แนวปิ่นเนาะ
แงกก็บ่ได้ อ่อนซ่อนซะ
จังสั่นแหล้วพี่น้องนี่ล่ะเขาบอกว่าตลกกะสิบ่แม่นว่า สิดีไปซะทุกคนเด้แต่ว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสามารถไผมันแม่พี่น้องคือคันผู้นึงเฮ็ดอย่างนึงคือมันก็ต้องในหัวมันสิเป็น character ไผ character มันจังซี่นะ ก็ได้ทุกคนอยู่
โปรดติดตาม
นี่ล่ะแม่ก็มารับแล้วก็สิไปอันนั้นตอนนี้บ่าย 2แล้วเอ้าไปฮอดก็แต่งรูปเป็นหยังล่ะแม่
เฮ็ดทรงผมไว้เธอเลยหรือติ
เฮ็ดไว้แม่มันโลดแหล้วเนาะสิยากอิหยัง
เอ้ยบ่ได้วันเด้อ
จังซั่นแหล้ว
ไม่สุดนี้แต่ที่แรกเด็ด
เออบ่วันค่ะ
เอาพี่น้องขออนุญาตเดินทางสะก่อนจังพอกันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้โซเฟอร์ อืม
โซเฟอร์ไม่รู้
สวัสดี
มายามแต่ได้แต่สุดเนาะสู่โซเฟอร์ก็ได้เป็นตามันมาเป็นตามันมาเนาะ
ก็มาเอาสุด ก็เพราะหวัง
มือรุ่นเอิญกูมาเถอะ
พ่อเข้าใจอยู่
เออ
เอิญกูมา
มันมาบ่แม่จะว่า
บ่มีผู้ส่วนก็อยากเสนอ
โอ้ติเสนอจะวางไหนให้ข่อยถามกันนะ
เสนอว่าแม่โทรหามันดูเฮาไปรับตัวนี้ได้บ่พะนะ
เราก็อยากให้แม่งามเนาะ
เดี๋ยวสิไปรับยามใดพะนะ
โอ้แสดงว่าเห็นเมื่อคืนเลย
อยากให้แม่งาม
ว่าแม่บ่สวยจังซี่บ่
ความรู้สึกดีๆ
อยากให้แม่สวยๆคัน
อ๋อโอ้ยจะมัน
มีโชว์มีหยังเนาะ
เอ้ยดีหลาย
บ่แม่นสิคิ้วม่วงปาก
อ้าว
เหลียงออกไปอ้อ
อ๋อ
อืม
มันเป็น อดีต
แม่นหยัง
อย่าคิดหวนคืนมาใหม่
จะสั่นล่ะพี่น้องจังพ่อกันค่ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังสีเฮ็ดผมให้อีแม่แล้วแต่งหน้าเขาจะเลี้ยวกัน แต่เขาแต่งจากโมงกับแม่ แต่งแต่บ่าย 3 พุ่นละ
ไม่อยากบอกความจริงค่ะ
หน้าแล้วก็แต่งหน้า
ไม่เอาค่ะไม่อยากพูดความจริงค่ะแบบว่า ลิซ่าก็แบบ
บูลิซ่า
ปลาร้าก็
โอ้ยลิซ่าพะนะว่าคุณแม่
47 บาท
ก็จะใช้ว่าพี่บ้าจริงนะ พี่บ้าก็แบบ ตั้งแต่พี่บ้าลิซ่า
วันนี้เราได้รับ สนับสนุนชุดจากร้านบ้านนาตยานะคะ
ว่าอยู่นี่มันคือเป็นผู้อันอีแม่ว่าเนาะ แม่บ่รู้เนาะกัน
ก็ได้ถามมันก็ได้ถามก็ได้บ่เคยถามตะเกียบ
แม่นบ่เคยถามกันบ่เคยบอกกันหัวก็มีนี่มื้อนี้เลยแกนนำเสนอมาสองคน ปกติจะไม่เคยคุยกันเลย
อีแจ็คกี้โทรกันเอามันกันนั่นเขากับบ่ได้อยู่ในโชว์เนาะ
แม่
พ่อนี่มันบ่
ก็เลยบ่รู้จักจักเที่ย
ก็ได้ดอก 3 บาทก็บ่จ่ายไปถ่า
ก็เลยว่าเอ้าอี ได้ยินแต่เขาว่าไอ้พี่คำล่าพี่คำล่าเป็นคนหาไอ้ หาชุดหาอะไรเนี่ยนะ
แม่ครับเพราะว่าพี่คำล่าทำงานอยู่บ้านนาตยา
อ๋อ
เป็นบ้านนาตยา ถ้าสมมติว่าเวลามีโชว์อีหยัง สิเอามาส่งได้
อ๋อ สาหัวได้เหมือนเพราะว่ามัน แม่บอกว่า
ไฟกับบ่ฮุงดอกพี่น้องจักอีหยัง
เพราะเป็นอย่างเราค่ะ
พ่อผูพ่อภูมิภู
แบบว่าผีหลอกดีๆนี่แหละค่ะ แวมไพร์ไว้แล้ว
เรื่องไหนแต่มาจากกูรู้ว่าแต่งไหน
ก็จักอีหยังเนาะมันก็สิไปเติมหน่อยๆไปจุ่มหน่อยๆคือแอนอรดีมันก็บ่ได้ล่ะ เพ็ญนภา
ต้องเข้าใจนะคะ
กับเพ็ญนภาผ่องพันธุ์เลยนี่
ส่วนสิขึ้นปูนแล้วค่ะ ขึ้นปูนแล้วก็ฉาบค่ะไม่ใช่ธรรมดานะคะหน้าอีฉันอะระดับเลยนะคะ แบบ ไม่ใช่ปูนทาสีธรรมดานะคะ
ปูนหยังคะ
<laughs> ตาดกอินทรี
ปูนตานกอินทรี
ได้
ตลกจะว่าตกงานในปีหน้ามันยังเป็นซ้อมเลยเด้
อ๋อเอไอยังก็เอาแต่มีเพชรออกไปน้ำแหม่ไปมาเลยลูกกับปืนตลกเลย สวยปะคะสวยแล้วสวยปะคะสวยแล้ว บ่สวย
สวย ไม่ใช่เบียดประมาณอีกทีมันเนี่ย
บ่
เบียดเมียอันพาเมียไปอัน
หาหมอ
หาหมอ
ตายบ่บัดนี้หาเอ้ย สีหอดคนมีลูก
ก็เลยตนเมียมันเนาะ
ตอนนี้ตัวนี้อย่างมันสีเป็นอยู่
จะมีไก่นา
เขาถ่ายทอดสดอย่าเว้าพื้นคน
ผัวมาพี่ผัวมาหากินไม่เหรอ
บอกไป ว่ากัน
ฮะ อีหยังก่อน
บอกไป
เอาแต่อีหลีแล้ว ว่าไป
ถ่ายทอดสดได้อี
อ๋อไปตัดออกได้อยู่
เอ้ย เอาเตี๋ย เน่าได้เลยกันเขาเบิ่ง
มันสิเป็นหยัง
โอ้ย แต่อยาออกหลายๆ มันตัดออกยาก
ที่เป็นอย่างเมียเขาก็ฮู้ว่าติ <laughs> ตั้งแต่อยู่บ้านได้ก็เกิดนำกัน
หากินก็แบ่งกันกิน
มันจะเป็นคือครอบครัวยายวืนเด้
<laughs> แน่
เอาไปมั้ย โอ้ยบ่ได้เว้าเรื่องอันนั้นเด้เว้าเรื่องตลกเมื่อคืนนี่แหม
โล
ลูกไผ่เราก็ไปค้ำคิงโอ้พ่อเฒ่าพ่อปู่ก็ไปค้ำคิงลูกไผ่วันนี้ลูกไผ่กานั่นจังซี่นะยามลูกไผ่ขาดความอบอุ่นเราก็ไปความอบอุ่นลูกไผ่แล้ววันนี้เจ้าเด้แม่ข่อยก็ไปหากินทางในบ้านพะนะเอ้า ครอบครัวเจ้าหีเขี้ยวหมดแม่งตันบัดนี้ โอ้ยกูสว่าบ่อยากเฒ่าแต่เนาะหาตังแนวมึง แต่แม่นบ่เฒ่า
ดูกระไรคลิปแล้วยี่ใส่เอาคลิปอันคลิปกับปุกอีเมียมากัน
ก็มีแม่ ยาวๆนี่กัน
ชิคกี้พายเกินแล้วแหละคุณเพนนภาเอ๋ย
อ๋อไม่สวยโอ้คือทำไมไม่เปิดเนี่ย แหม กินได้อยู่นะเนี่ย
เปิดแป๊บเดียว
โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยกิฟต์ โอ้ยทำไมมันยุ่งมืออย่างนี้เนี่ย
พี่แจ็คกี้กับแต่งหน้าเพราะพี่แจ็คกี้เลยพี่น้อง
เออ
ทั้งสั้นแล้วนี่ละต้นฉบับต้
ก็ตากล้องมามันแต่ขี้เดียดโอ้
นฉบับคิวอันนั้น
เออ
นี่ละโซเฟอร์พี่น้อง
ว่าต่อ
พวงมาลัย
เอาโซเฟอร์
อย่างโชเฟอร์
เอากับโซเฟอร์ผู้ขับรถอัน
โชเฟอร์ไปฮับเลย
พาไปฮับกันดีเนาะ
โอ้ กูว่าสิเล่นมุกเนาะกูก็เลยถาม
สิมามุกมุกมิกมิกเนี่ย
เออเนาะ เห็นว่ามุกหลาย
มาซื้อกักแค่
ส่วน ที่เอวร้อย ถ่ายกันเรามือถือนะ มึงกูถือกล่องนะ
โอ้สวยแต่มื้อนี้เอาตันเขาแก่ คุณน่ะถ้าตัดขอบปากสีม่วง
<laughs> ฉันสวยเนาะ ชุดประยุทธ์นะจ๊ะคนสวย
อันเสียง ยี่เอ็นมากันนะ
เฮ้ยมาสวย
อันสวย
ฉันสวยเนอะอ้าวฉันสวยเนอะ ฉันสวยเนี่ย อีแป้น <laughs> อย่างอีแป้นล็อกประตู อีแป้นมันล็อกประตู <laughs> เฮ้ยผู้ชายมีมุกด้วยแหละมีมุกด้วยแหละ <laughs> ฉันชอบ ไม่เห็นเลย
คันเจ้าเอาลูกมานำก็เดือนเพราะได้เอาลูกเจ้ามาเล่นมิวสิกอยู่ในมื้อนี้
หัวหน้าวาอยู่
เออ
หัวหน้าว่าแม่คือบ่ให้มันมานำโลดปะนะ
เออ
ให้มันมาเล่นตลกนำซุมื้อ มันร้องเพลงได้อยู่แล้วมันร้องเพลง
เออ
ก็เลยโอ้ยก็จักหลายแม่ก็บ่รู้จักบัดสิว่า
ว่าบาปมาก เจ้าจะเอาลิปมันเอาผู้กันสีแดงไปใส่สีชมพูไหมล่ะ
เออคาบข้อครอบครัวมานำบัดสิว่าอีกล่ะ
ผู้กันสีชมพูก็มีอยู่ กลางวันก่อนเจ้าตาสีชมพูของหมู่บ้านนี่ เขาได้รวยออกตัว
คันหัวหน้าวางซั่นอีแม่ก็บ่เกรงใจเด้เลยวางสิบ่ได้หัว
ที่คนมาหอดพรผุนเลยว่าติ
<laughs>
เอาละพี่น้องขออนุญาตทำผมซะก่อนเดี๋ยวจังมาเบิ่งมาแล้วแล้วแม่เพ็ญสิเป็นผู้จังใด
ค่ะโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ
นะคะ
ดูดู
พี่น้องมาหันเตรียมตัวอันนี้สิแล้วแล้วบัดนี้ นะคะ แต่พวกกันนะแม่หันมาพวกกันนะ ป๊าบนี่ล่ะ เฮ็ดไปพี่น้อง
สวยปะคะ
เออคนน่ะ
คันว่าเฒ่านี่โอ้ยบ่อยากเว้า
เออจะเอาจังไดอยู่บัดทีกูก็สร้างมามีคนครัวกูช่วงกูเฒ่าแท้บัดทีเนาะ
แม่น สั่งบ่มีผู้มาดึงข้อให้แล้วก็ดึงหน้าให้เฮ็ดไปแนวเนาะ คือสิดีให้
ได้อยู่ดอกพี่น้องที่นี่กะข้าเจ้ากำลังเริ่มจะไล่แล้วครับพี่น้องกันเหลือขันเพลงขึ้นกะจังสิใส่ชุดให้แม่เพราะว่าคันสิใส่ไว้เลยยันแล้วฮ้อนนะคะ
ค่ะแม่นค่ะ
นี่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิงสิพาไปจอบเบิงเล่ามื้อนี้ว่าก่อนแม่ใส่ชุดแล้วไปรอการแสดงสิเป็นจังใดนะคะ
สวย ตื่นเต้นหลงพร้อม
<laughs>
โอ้ โอ้ ย โอ้ ย เดือน11เพ็ญแล้วสุดเขตบ่ทางการ ผู้ประชาชาวเมืองถ้าเราเตรียมรอกันไว้ ให้ที่ว่าไอ้หอน พากันลอยลงน้ำยามเมื่อออกพรรษา ลอยนาคนาสร้างงามคนเอ เฮโต จากเรื่องทรงแต่งไว้ ประสงค์ก่อนทำให้กัน พระยาทานว่าท่านของ ยกจากคุณหมู่ประตูบูชา มาหอมถึงเวียงน้ำไหล
ขอความใจไปยังสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีสำเพ็ง ประจำปีท่องเที่ยวลีลา ขอความครับ
เรือไทยบอกกล่าวเทวดา วังยานเอ้ยอย่าได้มีกำของ ไปบินของเสียงเฮแววเสียงกองดุยดุยกองยังดง มามือนี้เจ้ามาผู้ลาที่เข้ามาลาของบางสีเสมอไว้ ให้เมื่อใดไปไว้ภายง่ายอย่าได้มีเหตุหายหาของสิ่ง แล้วได้ตัดปากกระแส น้ำมันวนเวียนไหลตะลิ่งเมืองยังมี ดนตรีพร้อมเสียงกลองเสียงระนาดยินเสียงพาดพาดต้องดังก้องกองแคน เป็นแถวละเวท ละนา สลับเอพากันก่อนแดนปากละแผนมือฟ้าถึงฟังแสง ลองเรียบตรง เรียบตรงน้ำฟังกระแส น้ำมันวนเวียนไหลตะลิ่งเมืองยังมี
เสร็จภารกิจแล้วพี่น้องลงมาแล้ว เพ็ญนภาผ่องพันธุ์ผ่อง
บ่คันเด้อหีคันตะหูด่ะ
เปียเหมิด คุณน่ะป้าดพี่น้องเบิ่งป้าด อายาฝ่าปิดคลิปให้จะข้าวแน่ แบตสิเมิดแล้ว
ถ่ายรูปอยู่
มาเลยคะ
<laughs>
สวยมากค่ะวันนี้ค่ะ เอื้อเฟื้อโดย เอ็มออน
ตลกสาวร้อยโซ
ตลกสาวร้อยชุดหรือร้อยทรง
พี่น้องตี 2เราจำซื้อลูกกับอะไรเลย
ร้อยโซ
<laughs>
อย่ามาอย่ามา
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ
เอ็มออน
ดีใจมากๆนะคะ ที่ไรมา
ขอบคุณฝากนี่ก็ได้
แต่งหน้าให้แม่นะคะได้มาแบบว่าความสวยอาจจะบ่อันนั้นปานใดพี่น้องมื้อนี้ผมบ่ทันได้ถือใจปานใดเพราะว่า
ขอบคุณหลายๆ
อันมันโดยความที่ว่าเล่าไปสาผมมากมื้อนี้มันก็เลยเฮ็ดบ่ไปหวีบ่ไปเลย
แมนค่ะ แมนค่ะ
ใส่แป้งกันมาจักรอบเอาพี่น้อง เอาเป็นว่าวันนี้นะคะนี่ก็ดูแลความสวยสมกับเราไปหับสมกับไปหับบอ
สมค่ะสมมากๆเลย
<laughs> โอเคค่ะ
ชุดเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเลยค่ะโอเคขอบคุณมากๆค่ะ
โอเคค่ะให้แม่แต่งให้แม่ ถ่ายรูปค่ะขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องนะคะวันนี้มากให้กันบ๊ายบายนะแม่บ๊ายบายนะ
ค่ะค่ะขอบคุณเอมออนมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย <laughs>